Hello Branding พี่ซินดี้คะ ขอเคล็ดลับในการสร้างแบรนด์ในยุคที่สินค้าล้นตลาดหน่อยค่ะ
แหมมาขอของสำคัญซะด้วยค่ะ เพราะในยุคนี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักการสร้าง branding รับรองว่าสินค้าของคุณจะต้องล้นตลาดออกมาแน่นอนค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำให้สินค้าขายได้และขายดีค่ะ นั่นคือการสร้าง pay attention ให้กับสินค้าของทุกคนค่ะ เพราะเมื่อไหร่นะคะ ที่สร้างจุดสนใจทำให้คนสนใจสินค้าของคุณแล้วก็สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ word of mouth ค่ะ นั่นคือการบอกกันปากต่อปาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ฮิตมากๆในยุคนี้เลย แต่เอ๊ะกว่าจะถึงจุดนั้นก็ไม่ง่ายนะคะ ดังนั้นต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ และเราค่ะ Sita Agency และซินดี้เองนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยทำให้สินค้าของคุณเกิด pay attention และ word of mouth ในเวลาต่อมานะคะ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากสร้างแบรนด์เหงาๆคนเดียวค่ะ ติดต่อหาซินดี้และ Sita Agency ได้ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ ติดต่อมานะคะ